ก็กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาอยู่กับผมเช่นเคยนะสมขุนคนหน้าหมี เรามาอยู่กับเกม Lucky Neko หรือว่า ไอแมวนรกนั่นเองไอแมววัดตัดหางปล่อยวัดนะ คิวมาสุควย ผมอยากจะแจกควยจริงๆเจอยิ่งเค ได้แน่นอนรับรองเป็นไงล่ะ รู้แล้วว่ามันต้องได้รู้ไหมทำไมผมเห็นใครๆก็ดูลายออกเงี้ย อึ๊บโอ้โหซูชิแม่งมาเต็มจออ้าวได้10ก็ดี กูแทงเบ็ด100กูได้90โอ้ยรวยอย่างเงี้ยคุณผู้ชม รวยนะ ไปไปไป โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวผมจะมีข่าวดีจะบอกนะถ้าใครอยากได้เครดิตฟรีนะติดตามไว้เลยมีแจกแน่นอน ทุกอาทิตย์บอกแค่นี้แหละ แต่ไม่ได้ทุกวันนะแต่แค่ทุกอาทิตย์เฉยๆ จะบอกไว้ให้ บึ้ม กระตุกขวัญหน่อยไม่ตื่นเลยเฮ้ยแมวอะไรวะ แมวนอนเอ้ยไม่ใช่แปะนอนนี่หว่าอันนี้เป็นแมว นี่เวลาก็ บ่าย 2กว่าแล้วแมวน่าจะนอนแล้วหลับป่ะเนี้ย มันจะออกมาให้กูเนี่ย ซองเบิงอยู่เด้อแมวเด้อซองเบิงอยู่เด้อ ใบพลัด โอ้เจริญ จะเลอะโอเจสวยงามคูณ4ไป300วงกลมพอดี ไม่ใช่300เป๊ะนะ360วงกลมพอดีอ่ะ480สวยลูกแก้วงานนี้ 1,200มีอีกไหม โอ้โห กูจะรู้อ่ะ เฮ้ย2640ไม่มีทอน.00 บาท นะ เฮ้ย โอ้กูจะรู้อะไรเจออย่างเงี้ยกูจะรู้ว่า Let's go ผมไม่รู้จะตะแคงคอข้างไหนเนี่ยคุณผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไร เราเพิ่งได้กำไรมาจากสาวถ้ำเมื่อกี้นี้ผมบอกเลย จะขาดนิดขาดหน่อยไม่เป็นไรเราไม่สนใจครับผมบอกเลยเราได้ทุนกับสาวถ้ำเอ้ยเขาเรียกไงอะกำไรกับสาวถ้ำมาเยอะมากพอตัว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งผมลงคลิปประมาณ5 โมงนะกับ2 ทุ่ม โอเคอย่าลืมกดเข้ามาดูอ่ะ บอกไว้ก่อน ดงเชย10 บาทเป็นไงล่ะ10 บาท10 บาทซื้อมือนี่ อ๋อ เอ้ยเนาะเอาไงดี แม่งอุ้ยคูณ6ครับช็อตนี้โอ้โห มีอีกกูขอเธอเพื่อน สวยคูณไป ขออีกได้ไหม สวย คูณไป ไป250นะ กลับหมุนฟรี30 รอบไม่ใช่ออโต้ หมุนฟรีบ้าอะไรอะ เราเนี่ยหมุน เสียตังค์แม่งได้ฟรีแสดงว่าเราหมุนเสียฟรีเป็นไง โคตรจะคลือ เอ้ยมาเน่ลูกเอ้ยมาเน่มาเน่มาเน่ โอ้ยจะรั่วนะคุณผู้ชม โอ้โห ตัวคุณไปไหน เอช่องแรกจัดมาโบบะหน่อย เอช่องแรกจัดมาโบบะหน่อยโอ้โหมึงทำกูเกินไป ไอ้เกลือกโถไอ้โถถังละมังทักผ้า มีตาไม่หาวีเมียวไม่อะไรก็ไม่รู้นะโอ้โหกูจะรู้อ่ะ ทำอีก10 รอบแล้วสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดหรือเปล่านะเรามาชมเชยและเชยชมดีกว่า อุ่นเลยเจอตานี้กูอุ่นเลยนะอุ่นเลยนะเจออย่างเงี้ยกูอุ่นนะบอกก่อน ผู้ชม ซูชิ ซูชิซูชิอยากได้ซูชิ สุกกูไม่ได้ซ้ำ อดแดก ไม่ต้องแหกปาก มีอีกไหม เอาสำเนียงเนอร์ก่อนนะคุณผู้ชมนะมีอีกไหม โอ้ไอ้ซอสด่ามันเลยไอ้ซอส ยูจะแบนกูไหมเนี่ย สวยคิ้วโอ้โหแม่งไม่ไป มีตัวใหญ่แม่งบังสวยงามตามท้องเรื่องอารมณ์จ้อ ไปสิโอ้ดอกนี้ ถือว่าได้กำไรคืน 5,700 สวยงามไม่มีทอนะ ถ้าท่านใด ที่สนใจเล่นเว็บเดียวกับผม ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์และฝากกดติดตามให้ผมด้วย วันนี้ผมส่งคุณคนหน้าหมีขอกราบลาคุณผู้ชมไปก่อนไว้โอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่ครับผม